สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาจะพาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ วันนี้พี่นาจะเข้าไปในเมืองนะคะ เข้าไป หาลูกชายนะคะ วันเกิดลูกชาย นะคะ พี่นาก็เลยเห็นพระเห็นถนน เห็นต้นไม้มันเปลี่ยนสีสวยๆ พี่นาก็เลยจะพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ พร้อมๆกันนะคะทุกคน ตอนนี้ สวีเดนก็เริ่มเข้าฤดู ใบไม้ร่วงนะคะ เดือนหน้าก็เดือน November ก็จะเป็น ฤดู หนาว นะคะ ก็เห็นได้ข่าวว่าวันเสาร์หิมะ จะลง คือจะเป็นหิมะและฝน ลงปะปนกัน พี่นาเห็น ใบไม้มันเปลี่ยนแปลงสีสันสวยงามมากและอากาศดีมาก พี่นาก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะยาวไปสักนิดนะคะทุกคน ก็ ดูวิวสวยๆไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน พี่นาจะถ่ายทั้งไปทั้งกลับนะคะทุกคน อันนี้ขาไปพี่นาออกจากบ้านมาได้สักพักแล้วนะคะ เนี่ยต้นไม้ก็ เปลี่ยนกลายเป็นสีเหลือง สีส้มแล้วก็จะร่วงโรยตามสภาพนะคะ พอหิมะมาต้นไม้เหล่านี้ที่เปลี่ยนสีก็จะไม่มีใบนะคะทุกคน ตอนนี้พี่นาก็เข้าใกล้มาถึงบ้านลูกชายแล้วนะคะ อีกนิดก็จะถึงแล้วค่ะ <coughs> พอดีลูกชายพี่นาเขาจะเปลี่ยน อพาร์ตเมนต์นะคะ พี่นาก็เลยจะเข้ามาช่วยดูว่ามันมีอะไรพอที่เราจะช่วยเหลืออะไรได้มั่งนะคะทุกคน ก็เนี่ย ก็อากาศสวยค่ะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยสีสันสวยมากนะคะทุกคน นี่ค่ะตึกแถวๆนี้นะคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ใกล้ถึงที่บ้านลูกชายแล้ว เดี๋ยวอีก แป๊บก็พวกเราจะหาที่จอดรถนะคะทุกคน ก็อยู่ตึกเขียวๆนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก็ โอเค ตอนนี้พวกเราได้เวลากลับแล้วนะคะ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ เสร็จภารกิจทานข้าวกับลูกชาย แล้วก็ happy birthday กับลูกชายแล้ว ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ พี่นาก็เลยถ่าย บรรยากาศสวยงามมากทุกคน เนี่ยค่ะ แต่ว่าช่วงขากลับเนี่ยทุกคน คือ เราขับรถมุ่งไปทางตะวันตกใช่ไหมคะทุกคน จะเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยทุกคน เพราะแสงแดดมันต่ำมาก แล้วมันแสงจ้ามากเลยทุกคนคอยดูนะคะทุกคน คือพระอาทิตย์เนี่ยจะแยงตาตลอดเลยทุกคน เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูนะคะ อันนี้พี่นาขับทางเก่านะคะ ทางสายเก่าทางข้างในนะคะ มันจะไม่รถไม่เยอะนะคะ ทุกคนดู ก็จะเป็นสีสันสวยงามของต้นไม้นะคะทุกคน ดูแล้วเพลินตามากนะคะทุกคน โดยมากสวีเดนนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีไฟแดงไฟเขียวนะคะ เขาจะเป็นวงเวียนเล็กๆอย่างนี้ให้เราเลี้ยวนะคะ รถ คนไม่ว่าจะเป็นทางถนนใหญ่ถนนเล็กนะคะ เขาจะ โดยมากเขาจะยกเลิกการใช้ไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองหมดนะคะ แล้วก็จะสร้างเป็นวงเวียนนะคะ เพราะหลายครั้งหลายคราวที่ไฟมันดับแล้วรถมันชนเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก สำหรับ เกี่ยวกับ วงเวียนนะคะ เขาก็เลยยกเลิกไฟแดง น้อยมาก แต่ถ้าในตัวเมืองใหญ่ๆอาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ แต่ว่าถนนสายหลัก ก็จะไม่ค่อยมีวงเวียน แล้วถ้าเป็นถนนทางหลวงเขาก็จะไม่มี ไฟนะคะ เขาจะสร้างสะพาน ข้ามนะคะ สร้างสะพานข้าม ถนนนะคะ จากในตัวเมืองมาถึงบ้านพี่นาจะไม่มีไฟแดงเลยนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนดูขากลับนะคะ แดดมันเริ่มแรงมากนะคะ ตะวันแยงตามากอะทุกคน แต่สวยงามมากค่ะทุกคน พี่นาก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ดูวิวสวยๆเพลินๆไปนะคะทุกคน ขอบพระคุณนะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่นาด้วยนะคะ ช่วงนี้พี่นาไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เพราะงานยังเยอะอยู่นะคะ พี่นาจะพยายามลงคลิปให้เยอะๆ เพื่อให้ทุกคนหายคิดถึงนะคะทุกคน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
Se till att artisterna får det riktigt trångt på scenen. Swisha 100 kronor oavkortat till Barncancerfonden via 90 20 99 1. Det är ett swishnummer som gäller. Öppna Swish, skriv in 90 20 99 1 och swisha 100 kronor så har du varit med och stått Nalle på scenen tillsammans med Darin, Laleh och Marcus och Martinus. Det är det viktigaste vi gör på hela vår Mix Megapol. Oavkortat går pengarna alltså till Barncancerfonden och det går såklart bra att swisha mer. Varje 100 kronor hittar Nalle på scenen. Och du som gillar insamling, ja, det ser på chans att vinna unika VIP-biljetter till den här konserten. Den är den 12 november på Biblioteket Live i Stockholm. Ett barn och cancer har inte. Det ska vi bevisa och försöka se till.